สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาวน้ำพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สปูก็ได้ออกมาสวนน้ำพ่อแม่พี่น้องถึงเวลาเลยเนาะ สิมาเก็บหมากโมขายน้ำพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าป้าน้ำเลยเนาะโทรให้พ่อค้ามาเอาแต่ว่าพ่อค้าก็ยังแบบยังยากอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลยได้ไปขายเองเนาะ เขาสิป้าไว้ก็ย่านอันมันเน่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันสุกแห้งเลยเนาะ อันระแวงถูกมือเนาะพ่อแม่พี่น้องยันหมูมากินเนาะ ขันสปูไปขายบ้านไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ นี่เนาะ น้าบ่าวสปูก็ได้เก็บหมักโมขายเนาะพ่อแม่พี่น้องมัน หนัดพ่อค้ากับบ่มาจากเถื่อเนาะเว้ย สิได้ ใส่โล่ขึ้นมาเลยกะสิใส่รถไทยไปขายเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ เอาเฟืองห้องเนาะ ปุ่มเนาะพ่อแม่พี่น้องนะบ่าวกับปาดขวัญมันออก เก็บมาก็ต้องให้ขวัญมันยังอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ในมันใหญ่ก็ได้
มันจังบ่เหี่ยวไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องคันขวัญมันออกมันสิเหี่ยวไว้เนาะ เพื่อเพิ่น เนาะ น้าไผ่ก็เป็นคนคัดสรรหมักโมเนาะพ่อแม่พี่น้องใส่รถไถรถตอกๆมื้ออื่นพู้นแหละสปูสิได้ไปขายเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้ออื่นก็ไปตากแดดตากลมเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ไข่แน่เนาะแดดเพิ่นอ่อนๆอยู่
แดดคนที่ตก
โซอันประมาณ12โมงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ที่เราก็จะฮู้ว่าได้
กูสิลงไปอุ้มอ่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจักสิอุ้มได้หรือบ่ได้เนาะ นักเติบอยู่ใด
จะสิหิวอ่ะมันก็รวยแล้วนะขนาดมันเนาะ
น้ำบ่าวข่อยบ่อยากใส่เสื้อแขนยาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะหมักโมของ น้าบ่าวสปูนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้ออื่นเตรียมออกเดินทางเนาะไปไกลบ้านใดจอดอยู่ไสก็ซื้อซอยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มักง่ายได้ดิ
หมากใหญ่อยู่ได้นี่ หมากนี่รถกับรถไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องตากแดด มันนี่สปูก็อุ้มอีกแล้วได้พ่อแม่พี่น้องจนหมักโม่แล้วพ่อแม่พี่น้อง ประมาณ8 กิโลเนาะพ่อแม่พี่น้องอีหยังนะ อุ้มแล้ว 20,000 หน่วยนี่ ประมาณ 80 บาทนะพ่อแม่พี่น้อง น้ำหนักอยู่ประมาณ
12 โล
ฮอดที่ 12 โลบ่ฮอด ประมาณ 10 โลประมาณนี้น้ำหนัก
เหยียบเครือมันจะมันหมากใหม่
เขาตายมากมายเลย
เอ้ามันหมากใหม่ก็เมียนกิน
เดี๋ยวได้เลยตอนดอกนะครับอ่ะ
การคืออันเงินคืองาน อุ้มมายายอุ้มมา อุ้มอุ้มเทอละหมากเขาสิเอาล่อลงไปอยู่ก็ยันเครือมันตายมันนี่
เนี่ยมันกำลังละเอียดนะครับแล้วมัน
นี่นะอุ้มบ่ได้เลย แกะลง
อุ้มได้ เมาสอง ยังบ่ได้ให้เหยียบได้พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมันตายเนาะ เพราะว่า มันยังสิหมากมาใหม่อีกนะพ่อแม่พี่น้องยังสิได้กินอยู่ได้ ยังบ่ทันแล้วอยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง
สันว่ะ
ผักงามดีนี่
บ่แพงนะ
เอาแต่ชุมน้อยบ่วันนี้บ่
เอาชุม5,000พอแล้วอัน
ยังขอรถขอรถใหม่เนาะ
เออ เราเอาไปเลย ขายเอง อย่าว่าเขาว่าเล่นเลย จริงจังเลยนะ ฉันได้แต่เงินเขาว่า ขายถูกเองอะไรมา ตัวนี้หนุ่ม ขายขโมยชื่อ ขายรถแข่งกับแม่ตายเจ้าก็มีคือกันของเราก็มีคือกันเก็บขายรถแข่งกับเราที่บอก เอาเชื่อเธอในว่าเอาเงินไหน
มันอยู่ในป่า พ่อแม่พี่น้องมันก็ได้เก็บขึ้นมาหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งบนนี้ก็สิเป็นหน่วย5,000ในหน่วย10อันนะทางในสิเป็นหน่วย10ปลายพันเนาะ15,000เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาเฟืองห้องมื้ออื่นออกงานได้พ่อแม่พี่น้อง แดดก็ต้องทนฝนก็ต้องสู้และมื้ออื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งรถไถไปขายหมู ซื้อซอยนี่ได้ หนักรถได้เอาลายกันเนาะ สำหรับคลิปสปูก็ได้หยุดไว้เพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สปูเฮ็ดคลิปต่อๆไป สบายดีพ่อแม่พี่น้อง